เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม วางมาตรการการเฝ้าระวังโรคติดต่อโควิด -19 ตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์และจังหวัดมหาสารคามค่ะ หลังจากรัฐบาลมีมติคณะรัฐมนตรีให้ปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงหลายแห่ง และมีมาตรการป้องกันลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้สั่งปิดเรือนจำทั่วประเทศ 14 วัน และงดเยี่ยมผู้ต้องขังราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 31 มีนาคม 2563 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้ลุกลามเข้าสู่เรือนจำ เนื่องจากเรือนจำเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อนและสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด เพราะมีผู้ต้องขังหนาแน่นแออัด หากเกิดการระบาดจะควบคุมได้ยาก ซึ่งปัจจุบันมีผู้ต้องขังราชทัณฑ์ในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามจำนวน 2,406 คน นายมงคลจันทจร ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่า เรือนจำจังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมราชทัณฑ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงมาตรการร่วมกับศาลจังหวัดมหาสารคาม ในการควบคุมและป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งได้ออกประกาศงดเยี่ยมผู้ต้องขังไปแล้วตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อคลายความกังวลลดผลกระทบต่อตัวญาติและผู้ต้องขัง โดยแบ่งการเฝ้าระวังออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. ส่วนที่เกี่ยวข้องกับญาติหรือบุคคลภายนอก กำหนดให้บุคคลภายนอกที่จะมาติดต่อราชการกับเรือนจำต้องสวมหน้ากากอนามัย จัดอ่างล้างมือพร้อมสบู่เหลวให้บริการด้านหน้า 2 จุด มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ และทำความสะอาด ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณจุดให้บริการประชาชนทุกวัน 2. ส่วนของเจ้าหน้าที่เรือนจำก่อนเข้าออกต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง มีการตรวจวัดอุณหภูมิเจ้าหน้าที่ และตรวจค้นตามระเบียบก่อนเข้าเรือนจำ มีจุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมืออ่างล้างมือในเรือนจำ 13 จุด ทุกวันเสาร์อาทิตย์ จัดบิ๊กคลีนนิ่งห้องทำงาน ห้องพักเวร ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุด 3. ส่วนของผู้ต้องขัง กรณีผู้ต้องขังออกไปศาลแจกหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิ พร้อมบันทึกข้อมูลไว้เปรียบเทียบหรือประเมินตอนกลับจากศาลในช่วงเย็น ผู้ต้องขังต้องล้างมือ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนขึ้นรถไปศาล เมื่อกลับมาต้องเข้าแถวตรวจนับยอด ให้ล้างมือวัดอุณหภูมิ ซักประวัติการติดต่อกับบุคคลภายนอกขณะอยู่ศาล ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ให้อาบน้ำชำระร่างกาย และนำตัวไปห้องแยกโรค 14 วัน กรณีรับตัวผู้ต้องหาฝากขังจากศาลจะดำเนินการเช่นเดียวกัน และทำการตรวจคัดกรอง นำตัวไปแยกคุมขังกักตัว 14 วัน เพื่อประเมินสภาวะการติดเชื้อโรคติดต่อ หากพบว่าเข้าข่ายติดโรคโควิด -19 จะประสานให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามเพื่อดำเนินการ ซึ่งได้มีการซ้อมแผนการส่งตัวผู้ป่วยแล้ว นอกจากนี้ศาลจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการในกระบวนการพิจารณาของศาล โดยไม่เบิกตัวผู้ต้องขังออกไปยังศาล แต่พิจารณาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เช่น การสืบพยานนัดแรก การอ่านคำพิพากษา การพิจารณาฝากขังต่ออีกผลัดเป็นต้น ส่วนการรับประทานจะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม มื้อละ 3 รอบ เพื่อลดความแออัด พร้อมกันนี้ได้เปิดช่องทางให้ญาติและผู้ต้องขังไม่ขาดการติดต่อ โดยเปิดกลุ่มไลน์เพื่อให้ญาติผู้ต้องขังได้เยี่ยมพูดคุย หรือฝากข้อความรายละ 10-15 นาที มีผู้ใช้บริการกว่า 100 คน ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นคลายความวิตกกังวลของญาติ และตัวผู้ต้องขังในเรือนจำ ซึ่งมาตรการเหล่านี้จะช่วยให้เรือนจำจังหวัดมหาสารคามปลอดจากโรคโควิด -19 ได้ในระดับหนึ่งค่ะ